ฮอนเด็ด What the Oh my god อะไรวะเนี่ย นี่ก็ยังทำอยู่ ใช่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ ก็ทีว่ะ นอก service มีคนแม่บอกกูที กูจะได้โดด
มี เต็มเลย
รอให้หน่อยรอให้หน่อยรอหน่อยกูจะโดดแล้ว
น้องเต็มเลย
ล้มสองมันล้มสองทีม
มี นั่นไงโดนกูเรียบร้อยแล้วกูโดนรีมูฟจากแมปพี่จ๊อ ไอ้เหี้ยกูโดนแบน30นะ
อยู่ไว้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 อยู่
ไม่อยู่
โยโยโย
ไว้อยู่ไว้
ไม่อยู่ไม่อยู่ไปแล้ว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 
โยโย นี่กล้องแตกแล้ว
นี่แน่ <laughs> สะใจใหญ่เลย
เอ้า
โอ้ ไม่ใช่โดนหัว
ไอ้
ไม่น่าเอาดีเซิร์ฟมายิงเขาเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยไม่เห็นปืนบังไอ้เหี้ยเอ้ย อัพจอดีกว่า
อุ้ย
แม่ตายละ
เจอประตูบวยประตูหน้ามึงอ่ะตัวละ มาแล้วปะ
อ้าว
อ้าวไปหลังมึงแล้ว
โอ้ไอ้ ไปไหนล่ะ บอกวันชอบ เฮ้ย อะไรอ่ะ มึงทำอะไร <laughs> ฉันมาเมื่อไหร่อ่ะ เฮ้ยอะไรวะ มาติกมาติก
ดอกตัด
เซอร์ไพรส์ Give me S Let's go
โอ้ยเหี้ย
นี่
ไม่มีอีกตัวหนึ่งด้วย
นี่โอ้ What the fuck dude
มันมาไง
ไม่รู้
นอกเลยห้อยอยู่ แล้วก็เดี๋ยวฟังอ่ะ
ไปต้องออกมา
ไม่รีบคืนแล้วก็เชื่อมใหม่
โอเคงั้นกูทำบ้าง
ตัวหลัก
เอาไปก่อน1 เม็ด
คนล้มคนล้ม
ต้องสเปรย์เล่าล่างแตกนะ ผมดูให้ไม่ได้
บริเคตไว้
ไม่หนึ่ง
ทำมารู้
รู้ตาย
ไปลอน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  เหี้ยกระตุกว่ะ ตัวไหนตายสไปรอนสไปรอนเป็นแอร์
บอกเสมอยัง
สไปรอนเจ็บ
Well play ไปหนึ่ง หน้าตายไง
ล้ม
ล้มไม่หนึ่ง
ล้มล้มล้ม
ถ้าจะเข้าซ้ายก็แล้ว
อยู่ใน เทเตอร์
โอ้
ห้องเล่นเป็นไงอ่ะ ได้ไหม
Oh my gosh.
หน้าเป็นโนพี่
บวยเมษาตัวนึงพี่
ในซันนี่ในซ้ายตัวเดียว
ในซ้ายตัวเดียว
ยัดซ้ายได้ปะ
ในซ้ายเลยพี่
เป็นโนยสุดท้าย
พีคนะแต่เข้าไปเลย
สวย
นั่นแหละตัวนี้
สุดท้ายเป็นหน้าเป็นโนแทนได้
แล้วซ้ายแล้วซ้ายถึงสามเลย
ได้
สวย
โหไม่
เจอกันสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัว บันไดตัวหนึ่งเจกันขวาชีตัวหนึ่ง
ได้นี่เหรอ
เอาขวาชีก่อน บันไดข้างล่าง
ไอ้บันได
โอ้ my god ไอ้เหี้ยกระทิง
เฮ้ยเห็นไม่ได้ปิดด้วยนะ
โดน heaven โดน heaven โดน heaven ปีศาจ
เฮ้ยในกลางขึ้นไป
ไอ้ปากคนนี้ไอ้ ดันโซลิดโซลิด โดนตัวนี้นะ
อิมแพคตัวหน่อย
เฮ้ยไอ้ ค็อกเทลดันมาอีกทางนึงโซลิดโซลิดโซลิดหลังทางเดิม
ไป
เฮ้ยกาวบ้า what the fuck
เปียโนครับเจ็บแล้ว ล็อก
เฮ้ยหลังฮาบอลมีตัวหนึ่งว่ะ ยิงกดหลังฮาบอลหน่อย
รอก็ดับตัว
หาบอลตาย ห้องเล็กห้องเล็ก ห้องเล็กตัวหนึ่ง
แคบกับเป็นโนหน้าห้องนอนกับเป็นโน
เปียโนตัวหลังโคนหลังโคนหลังโคน
เอาเวเกียร์ป่ะเอาเวอะไรนี่
เอางี้ผมจะ
ล้มหนึ่ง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 ช่วยหน่อย
เฮ้ยเอาเวอะไรนี่ ขึ้นไป ซ้าย
ตัวท้ายอยู่ ตัวน้ำ
เฮ้ยยิงไม่ตาย อ้า
เจอกันเจอกันเจอกัน
ฮะ บูทมาเหรอวะเมนมันเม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 น
วัตตา
ไม่บั๊กว่ะไอ้เหี้ย ไม่ติดอ่ะ
มีตัวเกาหลี
เว้ยมันอยู่ตรงหน้าประตูแล้วพี่
What the fuck
กล้อง โมโตตัว
โมโตแล้วก็กล่องสาม มีแฟลชไหมไม่มีนี่หว่า2 3 5 วิมีคิวอยู่ตัว แล้วก็โมโตตัวท้าย หลังมา สวยก็บ้า
เฮ้ยกระหลาดล่างตัวนึง
แล้วล่างตรงไหนปิงได้ไหม
กระหลาดล่างปิง3ตรงประตูข้างประตูยังอยู่เป็นฟอสโลมากตัวนี้โลมาก ปิง5เลยยังอยู่ สวย
ใบกระหลาดตัวหนึ่ง
ปาแฟนส่งได้ตรงบันไดกระหลาดอ่ะ
ยังอยู่ตรงบันไดนะอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดตรงบันไดยังอยู่ โดนแฟดเดินลง นอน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 สวย สวยก็ว่า พี่อาร์มพี่ยืนปิดประตูนี้เลยก็ได้นะผมว่ารอเล่น หลัง
เชี่ย
ซ้ายซ้ายคุณเบิร์ดซ้าย
นาทีเนี่ย rotate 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 ท้าย
แอมไม่มีแฟดพันหนึ่งนะเวลา
เฮ้ย rotate rotate เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินตรงประตู E ประตู E ไป rotate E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  หลัง
ไม่มี rotate
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
ขวาชิดก็คือขวาชิด
ขวาชิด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 ขวาขวาขวาเลยคือปาดสวย
โอ้ my fucking
ผมก็นึกว่ามี rotate
ไม่มีไม่มี
ไปกระเป๋าเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
นายตี2ตัว
เผาระดับนั่งไม่มึงปาสโมกก่อนแล้วเผา เผา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้จบเลยเหรอ
เสาหลังเสา
Let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that.